ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Arise Crossover กันอีกเช่นเคย และวันนี้ผมก็มากับน้องใหม่ตัวรัน ไม่ใช่น้องใหม่หรอก ก็ตัวรันเก่านั่นแหละ แค่แบบเพิ่งอัปเดตอะกับตัวรัน Delta X นั่นเองครับ แต่มันก็อยู่ในช่วง เบต้าอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสคริปต์ของเขาว่ามีเวอร์ชันอันนงอันนั้นอันนี้หรืออะไรก็ตามของเขานะครับ ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่หลังๆเนี่ยน่าสนใจกว่า นี่นะครับ หน้านี้นะครับ น่าสนใจกว่าเยอะ คือเมนู ออโต้ฟาร์ม นั่นเอง ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกเกาะได้ว่าเราจะไปเกาะไหน อันนี้เป็นเลือกชื่อมอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเลือกความโหดของ monster จะเอา normal หรือ big ก็แล้วแต่จะเลือก ตรงนี้ก็จะเป็น auto dungeon เราสามารถเลือก map ได้ว่าเราจะไป map ไหน แล้วก็สามารถเลือก rank ของ dungeon ได้ว่าจะลง rank ไหน ตรงนี้ก็เป็นการฟาร์มในส่วนของเกาะหมดนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะว่าเป็นวาร์ป เพราะเขียนว่า teleport ตรงนี้ก็จะเป็นการขายพวก shadow พวกเงาของเรานะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ rank อะไรเราก็ขายทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาสัตว์ขี่อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูอ้าว ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าค่อยว่ากันครับ เป็นรีวิวอื่นๆต่อ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรด Shadow ของเรานะครับ ตรงนี้อย่าไปสนใจอะไรมากครับ เอาไว้ทำเล่นๆเฉยๆครับ แค่เพิ่มค่า DPS ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าของสคริปต์นะครับ ทุกคนผมเห็นสัตว์ขี่นะครับ มันอยู่ข้างหน้าผม เดี๋ยวผมจะลองจับมันให้ดูเลยนะครับ ข่วยเอ้ย จับไม่ติด